เพื่อนที่ดีไม่ได้วัดกันตอนหัวเราะด้วยกันแต่วัดกันตอนน้ำตาไหลว่าใครยังอยู่ข้างเราเพื่อนบางคนอาจไม่คุยกันทุกวันแต่เขาจะโผล่มาในวันที่เราต้องการเสมอนั่นแหละเพื่อนแท้ เพื่อนที่ดีไม่ได้ต้องเหมือนเราไปทุกเรื่องแต่เขาจะยอมรับในความเป็นเราโดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยอย่าเลือกคบเพื่อนเพราะฐานะแต่อย่าลืมคบเพื่อนที่เตือนเราเวลาทำผิดเพราะเพื่อนที่กล้าพูดความจริงมักรักเรามากกว่าเพื่อนที่พูดแต่สิ่งที่เราอยากฟังบางคนผ่านเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้จักผิดหวังแต่บางคนอยู่เพื่อให้เรารู้ว่าความจริงใจยังมีอยู่บนโลกนี้เพื่อนดีไม่ได้หาง่ายถ้ามีแล้วอย่าทำให้เขาหายไปเพราะเพื่อนแท้ไม่ได้เกิดจากเวลาแต่มาจากใจที่ไม่เปลี่ยน